สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาอยู่กับเกม อาร์ โอ วี ก็ต้องขอโทษด้วยครับที่หายไปนานพอดีติดธุระนิดหน่อย ก็ไม่นิดหน่อย วันนี้ก็จะมาเล่นซาตรา ไม่รู้จะเล่นได้หรือเปล่า ฝั่งตรงข้ามมีแก๊กนะครับผม ตีปูดีกว่า วอเตอร์แมนก็ ยังไม่ได้เล่นเลย ไม่ค่อย ยังไม่ค่อยอยากเล่น วอเตอร์แมนเท่าไหร่นะ เล่นไปนานๆมันรู้สึกเบื่อ มีใครเป็นบ้าง ถ้าผมเปิดร้านค้าบ่อยนะก็ขอโทษด้วยนะ พอดีติดเป็นนิสัยไปแล้ว ครับ เดินเดินอยู่ก็ชอบเปิด มีใครเป็นบ้าง โอ้แครี่โดน ลงไปไหน ลงไปไหน ลงอยู่เลนล่าง โอ้ เราสี่กันครับ สี่ผมเชิดแน่ ทันไหม ทันไหม แต่ได้อยู่ เฮ้ย อิลูเมียกำลังขึ้นมา ดักได้นะ ได้ปะ พี่แกขึ้นมาไหม เหมือนจะไม่ขึ้น อุ๊ย โอ้โห พักเครื่องตกเลย เฟลจัด เดี๋ยวรอบหน้าขอแก้มือ เมื่อกี้ เมื่อกี้ เมื่อกี้ซ้อม เมื่อกี้ซ้อม มันเกิด มันอาจจะผิดพลาดเล็กน้อย แต่เราอาจจะแก้ไขกันได้ โอ้ย อิลูเมีย เขามี skill ผลักผมนะ ผมไม่ค่อยอยากจะเข้าเขาอะไร กลางวง กลางวง มับ มับ เก็บสองสยองขวัญ รับผมหน่อย รับผมหน่อย สวย ผมเมนซาต้าเก่านะครับ อดีตเม็ดส้ม งานผมคีโม อย่าไปเชื่อ อย่าไปเชื่อผมเลย ตื้อตื้อตื้อ พาราเลือดหน้าโดนมากเลย เรื่องผมนะครับ วิเลียวมะไหวไหมน่ะ ฮาร่าตีแล้วด้วย โอ้ฮาร่าเข้าลึกนะ อย่างนี้ซิลแตก ขอคลิปนะครับเรียวมะ ต่อไปก็ ต่อกันเลือดดีปะเนี่ยตอนนี้ ถ้าเกิดเสียงผมเบาไปหรือดังไปก็ คอมเมนต์บอกได้นะ นี่ก็เป็นการเล่น อาร์ วี รอบที่สองในช่องนี้ ช่องแรกกูเล่นหกเดือนที่แล้วอะ ต้นใหญ่ๆลงแต่วันทันแมน วันทันแมว ทำไมคุณแยกผมอย่างนี้ครับคุณเซลฟี่ครับผม อย่างนี้รอดยากนะครับ แต่ก็รอดไปแล้ว ไม่ตายได้ยังไงเนี่ย ทุกคนได้ยินเสียงลมป่ะพอดีผมเล่นหน้าพัดลมอะ โทรศัพท์ร้อนมาก ถึงแม้จะหน้าหนาวก็เถอะ เฮ้ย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  ปาติดักดีกว่า อุ้ยอีเรียกแบบนี้ กลับบ้านครับผม มับ มันนะ อาวีนี่ก็ผมก็เล่นบ่อยอยู่นะ ใครอยากเล่นผมก็ส่งชื่อมาได้นะ แต่แรกผมต่ำอ่ะผมคอมอยู่อะ เล่นเท่าไหร่ก็ไม่ขึ้น รู้สึกเศร้านะ ฟิลงี้รอดยากนะครับ โอ้โห ไม่ตายสักตัว damage ไม่ถึงนะ มาครับมาครับป้อมระเบิดระเบิดตุ่ม อุ้ย ลืมปิดการแจ้งเตือน ต้องขออภัยเป็นอย่างสูง ไม่รู้จะทักอะไรกันเยอะแยะกลุ่มนี้ เฮ้ย ยอน มาดิ โอ้โห ต้องหนีก่อนนะ เดี๋ยวตาย ตอนนี้ผมจะทำ challenge ไม่ตายสักตัว จะทำได้หรือเปล่า มารอดู อุ้ย เมื่อกี้ผม ulti หนีไปแล้วนะ ulti ไม่ได้ละ คิดผมครับ คุณแคลรี่ เฮ้ย วู้ มาครับ ไม่ตายสักตัวอีกแล้วเอ้ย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 ลุยรับหน่อย อุ้ยเรามา สวย เพื่อน เกือบตายแล้วนะ เพื่อนร่วมทีมดีก็มีใช้ไปกว่าครึ่งครับผม แค่นั้นแหละ เออ ตอนนี้ผมจะเห็นแก่ตัวนะผมจะไม่เอาตัดเลือดนะ ผมจะเอา damage ผมจะเอา damage เมื่อกี้ถ้าจำไม่ผิด อีลูเมีย มาอยู่ ยามเรียวมาผม หัวติแกมาเร็วยังอ่ะ ไม่ไหวแล้ว ลุยขอบอกหน่อยได้ไหมอ่ะ ลุยมีบอกไหมครับ อยากกลับบ้านจังเลย แล้วแกไปวางอะไรตรงนั้นวะน่ะ สวยสวย อุ้ย ตอนนี้เซลฟี่เล่นดีแล้วนะ เจ็ดศูนย์ อันนี้ก็เป็น โหมดลงแรงนะครับ ทำไมมันไม่ค่อยตึงเลย ตอนนี้ธรรมดาแม่งเจอแต่ที เจอแต่ละทีมแบบนึกว่านึกว่า pro player โอ้เกือบ โห ไม่ตาย เดี๋ยว ulti ulti เก็บมาได้นะ อีลินหรือเปล่า เออ ผมจะตายไม่ได้ อ้าว แปดนาทีจบเกม จัดไปดี แกะ อ๋อ แล้วไม่ตีบ้านกันอ่ะ โอ้ สวยครับ ตอนนี้ก็ ถือว่าเร็วใช้ได้นะ ไม่ เวลาไม่ยืดเยื้อ เทคเดียวผ่าน แค่นั้นแหละ ถ้าดูมาถึงตอนนี้ก็ ฝากกดไลค์แชร์กดติดตามด้วย ทำไมพูดแบบนี้แล้วรู้สึกเขินจังเลยอ่ะ ก็เอาเป็นว่าถ้าดูจบก็เป็นอะไรที่ขอบคุณมากนะครับผม ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ดาวขึ้นเรียบร้อย ไม่ถึงดาวสิบห้านะตานี้ ถ้าถึงก็น่าจะสนุกกว่านี้ คอปหนึ่ง งั้นก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครดูมาถึงตอนนี้ก็ขอขอบคุณด้วย นะครับผม